สวัสดีครับ พบกับผมครูเดียอีกแล้วนะครับ ใน channel จารย์เดียร์ วันนี้จะมาลอง test ตั้ง dot Osight SE นะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ เคลียร์แล้วนะครับ ส่องดูในรังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลอง ตั้ง Red Dot นะครับ ขออนุญาตปลดสไลด์นะไม่มีกระสุนนะครับผม นี่คือ dot Osight SE นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกัน Osight SE นะครับ ติดกับ Sig Sauer P สามหกห้า ปาดสไลด์นะครับ เดี๋ยวลองลองมา test แล้วก็ตั้ง dot ดูนะครับ ปกติระยะต่อสู้ปืนสั้นเนี่ย ผมจะให้ระยะประมาณ สิบ หลา สิบห้า หลา นะครับ ไม่เกิน ยี่สิบห้า หลา แต่ว่าวันนี้ผมจะตั้งที่ระยะ สิบ หลานะครับ เดี๋ยวมาดูกลุ่มกัน สาม นัดแรกนะครับ ผมจะดูก่อนว่า ถ้าเล็งจี้เนี่ยมันไปตกตรงไหนนะครับ แล้วเราค่อยมาปรับกัน โอเคครับ ไปลองกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการตั้ง Red Dot นะครับ ซึ่งมีแถมมาให้อยู่ในกล่อง Osight อยู่แล้วนะครับ ก็ทางร้านที่เอาไปปาดสไลด์สไลด์มานะครับ เขาก็ได้คืนกล่องคืนอะไรมาให้เราด้วยนะครับ นี่มีฝาแผ่นปิดสไลด์มาด้วยนะครับ กรณีถ้าแบบเราอยากจะยิงศูนย์เปิดนะครับ บางคนว่าทำทำไมทำไมไม่ยิงศูนย์เปิดไปเลย หรือยิง red dot ก็ยิง red dot ไปเลย มันมีนะครับรายการแข่งขันรุ่นไม่เกิน สาม นิ้วนะครับ ตรงนั้นเราก็สามารถที่จะมีตัวเลือกนะครับ เผื่อเราไป ลงแข่งขันเวอร์ชั่นความยาวลำกล้องไม่เกิน สาม นิ้วอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมคิดเผื่อไว้นะครับ เราก็จะได้ถอด red dot ออก แล้วก็จะได้ทำการ ยิงศูนย์เปิดนะครับผม เผื่อมีรุ่นลำกล้องไม่เกินสามนิ้วเราก็เอาตัวนี้นะครับ แผ่นปิดสไลด์เนี่ยปิดทับลงไป ครับ เดี๋ยวมาลองตั้ง ผมจะวางบนโต๊ะแล้วก็ตั้งดูก่อนนะครับ แล้วก็จะปรับไปดูวิธีการปรับกันนะครับผมครับ อันดับแรกก็ตั้งเป้าให้ตรงกับตัวเรานะครับ อาจจะนั่งแล้วก็หาที่มารองนิดนึงครับ ระยะความสูงของเป้าก็อย่าให้มันสูงหรือต่ำกว่าตัวปืนมากนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีการผิดเพี้ยนนะ แต่ที่จริงมันไม่เพี้ยนหรอกนะครับ เดี๋ยวมาดูกลุ่มกัน ผมจะยิงจี้ตาม red dot เลยนะครับ เพราะว่าศูนย์เปิดมันมองไม่เห็นแล้วนะครับ เราจะยิง เล็งจี้ตามศูนย์เปิดเลย ก็ยิงไปปรับไปนะครับผม ยิงไปปรับไป ที่จริงอ่ะปืนสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นเป็นปืน conceal carry ก็คือปืนพกซ่อน ยิงเอาไว้ยิงระยะประชิดในกรณีที่ปืนหลักเรามีปัญหาแล้วนะครับ หรือว่ามันลูกหมดกระสุนหมดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ติดเพื่ออำนวยความสะดวกตัวเอง นะครับ ติดก็ดีไม่ติดก็ดีครับ อันนี้ปืนสั้นๆแบบนี้แทบจะไม่ต้องเล็งเลยนะครับ ถ้าระยะใกล้ๆประมาณสิบเมตรเนี่ยนะครับ ผมมีวิธีการยิงแบบไม่ต้องเล็งอยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นการฝึกขั้นสูงขึ้นไปอีกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้ขอ ยิงแบบติด dot ก่อนนะครับผมเช็ด dot แป๊บนึง dot เล็กๆจิ๋วๆนะครับ Osight SE มาดูกันว่า จะมีความเสถียรและแม่นยำขนาดไหนนะครับขอปรับนิดนึง ปรับความสว่าง โอเคนะครับ ลองดูสักสามนัดนะครับ แบบพาดยิง แล้วก็จะปรับไปตาม สูตรเลยนะครับ พาดยิงครับผม พร้อม อ้าว สับไม่แตกนะครับ เดี๋ยวขอซ้ำอีก อีกครั้งหนึ่ง โอเค ได้กลุ่มสามนัดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเราควรจะปรับดอทยังไงนะครับ เคลียร์ปืนกันนะครับ ปืนเคลียร์ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกันนะครับ อ่ะผมได้กลุ่มสามนัดนะครับ แบบนิ่งๆเลยนะครับ กลุ่มแน่นมากนะครับสามนัดอยู่ฝั่งนี้นะครับ สามนัดอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมหาจุดกึ่งกลางไม่ได้เลย ผมจะวัดจากกึ่งกลางนะครับ ออกมาหาเป้า ก็ ประมาณ สองนิ้วครึ่งนะครับสองนิ้วครึ่ง หรือว่าสอง เอ็ม โอ เอ สองจุดห้า เอ็ม โอ เอ แล้วก็เราก็คูณสิบไปนะครับ ที่ระยะสิบเมตรเนี่ยหรือสิบหลาเนี่ยหนึ่ง เอ็ม โอ เอ เราจะปรับไปสิบคลิกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตามหัวกระสุนนะครับ เราต้องปรับหัวกระสุนเข้าไปก็คือ ปรับจากขวาไปซ้ายนะครับ หรือปรับ left ไปยี่สิบห้าคลิกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนไหมนะครับ ลองดู โอเคนะครับ ถ้ามันลงต่ำขึ้นสูงนะครับ ก็ปรับขึ้นลงตามที่เราต้องการ นะครับ ปรับ up down แต่ผมว่า up down ได้แล้วนะครับ up down ได้แล้ว เดี๋ยวปรับ จากขวาไปซ้ายก็ ปรับ นะปรับซ้ายขวามันก็ดูตรงนี้ครับง่ายๆ ถ้าข้างบนจะเป็นปรับ up down นะครับ แต่ว่าถ้าซ้ายขวาจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัว R คือปรับไปทางขวานะครับ มันก็จะฉีกออกไปอีก นะแต่ว่ากรณีนี้คือเราจะปรับมาซ้ายเราก็ต้องหมุนฝั่งตรงข้ามกับตัว R นะครับ R คือทางขวานะครับ เราดูลูกศร นะผมจะปรับไป ยี่สิบห้า คลิกนะครับ นับไปเลย สอง สาม ยี่สี่ ยี่สิบห้า อ่ะ ยี่สิบห้า คลิก เดี๋ยวมาลองดูกลุ่มกัน นะครับ ถ้าขึ้นลงก็แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้มันมัน จากจากขวามาซ้ายนะครับ เราก็ต้องปรับไปทางซ้ายนั่นเอง ง่ายๆนะครับ หนึ่งนิ้วก็สิบ เอ็ม โอ เอ เอ่อหนึ่ง เอ็ม โอ เอ ก็สิบคลิกนะครับ แต่อันนี้มันประมาณ สองจุดห้า เอ็ม โอ เอ หรือนิ้วนะครับ ก็ลองปรับไป ยี่สิบห้า คลิก เดี๋ยวลองดูอีกสักสามนัดนะครับผม แต่ว่าผมมีปัญหาเรื่องสับไม่แตก ลองดูอีกครั้งนะครับผม เล็งจี้ไปตรงกลางเหมือนเดิม นัดแรกกระตุกไกลไปนิดนึง โอเคครับสามนัด อันนี้ทำไมกลุ่มไม่ค่อยดีเลย สามนัดก่อนนะครับนัดที่สี่เคลียร์ก่อน โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่าถ้าอย่างนี้โอเคแล้วนะครับมันน่าจะมาทางที่เราต้องการแล้วนะครับผม ก็คือ เราจะวัดสามจุดนี้นะครับ แล้วก็จะดูกึ่งกลาง เนี่ยนะครับมันอาจจะเลยมาทางทางนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวปรับกลับไปทางขวาสัก สักห้าคลิกนะครับสักห้าคลิก เดี๋ยวมาดูกันนะครับกลับไปทางขวาสักห้าคลิก แล้วก็อัพสัก ห้าคลิกนะครับ โอเคจะลองดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับความเสถียรมันอยู่ที่มือเราแล้วนะครับคราวนี้ ส่วน red dot นั้นก็ช่วยได้นิดหน่อย ปรับขวาห้าคลิกนะครับขวา ก็หมุนตามตัว R เลยนะครับห้าคลิก ว่ามันนิดเดียวจริงๆ สี่ห้า คลิกมันเบามาก <laughs> แทบจะไม่รู้เลยนะครับแล้วก็ up up ก็หมุนไปทางตามลูกศรนะครับตัว U ตัว U คือ up นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค อ่ะเดี๋ยวมาลองดูอีกสักสามนัดนะครับ ถ้ากลุ่มได้แล้วโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปยิงเพจเหล็กดูนะครับว่ามันจะโดนไหม พร้อมนะครับทดสอบ Osight SE แบบพาดยิง ครั้งที่สามนะครับ ปรับ Red Dot พร้อมนะครับกับ Sig Sauer P สามหกห้า โอเคสามนัดจบครับสไลด์ค้าง เคลียร์ปืน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะเท่านี้ผมน่าจะพอใจแล้วนะครับผม พอใจแล้วนะครับ สามนัดอยู่ตรงนี้เลยมันก็ใกล้เคียงกับจุดกึ่งกลางแล้วนะครับ อ่ะใกล้เคียงกับจุดกึ่งกลางแล้วนะครับ Osight SE กับ Sig Sauer P สามหกห้า อ่ะเดี๋ยวต่อไปไปยิงเพจเหล็กดูนะครับผม ว่าจะแม่นไหมนะครับเดี๋ยวไปลองดูกันเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล็งผ่านกล้องให้ทุกท่านได้เห็นภาพด้วยนะครับ อ่ะลองดู นะครับ ท่านจะเห็นไหม ลองดูนะครับ เล็งผ่านกล้องอาจจะยากนิดนึง โดนนะครับเดี๋ยวลอง เล็กๆนี่ดูอาจจะยากนิดนึง ที่จริงดอทไม่ต้องอยู่ตรงกลางเป้าก็ได้นะครับตรงไหนก็ได้ ขอแค่ เราเห็นจุดดอทนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่กลางครับขอบๆอย่างนี้ก็ได้เราลองขอบๆดู โดนนะครับอีกหนึ่งนัดครับ ลองขอบทางซ้ายดู <laughs> นัดนี้ไม่โดนครับอาจจะเล็ง ยากนิดนึงเล็งผ่านกล้องนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเคลียร์ปืน โอเคครับก็ ลำกล้องสั้นๆแค่นี้นะครับ Osight SE ก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกสักห้านัดนะครับ เล็งผ่านกล้องเมื่อกี้มันอาจจะไม่โดนนะครับเดี๋ยวลองเล็งด้วย แบบไม่ผ่านกล้องดูนะครับ ว่าจะเข้าไหมสักห้านัดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูเพจเล็กๆตรงนั้นที่ผมยิงไม่โดนนะครับแล้วก็ตรงนี้โอเคนะครับ ง่ายครับ ปืนเคลียร์ ปืนเคลียร์แล้วนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบ Red Dot นะครับ อยากจะเอาปืน Sig Sauer P สามหกห้า สั้นๆ แค่นี้ไปติด Red Dot ครับผมยิงให้ดูแล้ว ยิงผ่านกล้องยิงไม่โดน แต่ว่าพอยิงด้วยสายตาเปล่าๆก็ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ห้า นัดก็โดนทั้ง ห้า นัดเลย เพจเล็กๆก็ยังโดนนะครับผม โอเคนะครับ Osight SE